นี่คือคำพิพากษาของเง็กเซียนฮ่องเต้ที่มีต่อข้า เพราะข้าได้ทำผิดกฎสวรรค์ พรากคนรักของผู้อื่นมาเป็นของตน พรากชีวิตและอายุขัยของพวกนาง เพื่อที่จะได้นางมาเป็นบริวาร เสพสุขกับเหล่านางฟ้าบริวารบนสวรรค์ ข้าจึงต้องรับผิดในสิ่งที่ก่อ ยอมลงมาเกิดอย่างโลกมนุษย์ ข้าเทพผมขาวต้องลงมาเกิดเป็นสตรีร้อยปี ให้ชายย่ำยีร้อยชาติ ข้ายอมรับบทลงโทษนี้ แต่ว่า เจ้าเทพชั่วพวกนั้นทำกับข้าแบบนี้ได้ยังไง ทำไมไม่ยอมให้ข้าดื่มน้ำทิพย์ลืมความทรงจำซะก่อน พวกมันเตะโด่งข้าลงมาเกิดโดยไม่ทำตามขั้นตอนให้เสร็จสิ้นซะก่อน แล้วข้าจะต้องเดินใช้ด้วยกันกระทำย่ำยีกับร่างสตรีของข้าร้อยชาติอย่างนั้นเหรอ อ้อไม่นะ ฝากไว้ก่อนเถอะ เจ้าเทพชั่ว ถ้าข้าได้กลับสวรรค์เมื่อไหร่ ข้าจะไปเตะก้นเจ้า ติดตามได้ใน เกิดเป็นสตรีร้อยปี ให้ชายย่ำยีร้อยชาติ อ่านต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ